สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิสิทธิ์ ศิษย์โหรฟันธง พยากรณ์รายสัปดาห์ท่านที่เกิดวันอังคาร ตั้งแต่วันที่ 23 จนถึง 29 เมษายน 2566 นะครับ ในช่วงจังหวะนี้เป็นรอบสัปดาห์สิ้นเดือนของเดือนเมษายนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของการเงินนะครับ ในช่วงจังหวะนี้รอบสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันอังคารจะมีโชคมีลาภทางการเงินเข้ามา แต่จะมาด้วยในเรื่องของโปรเจกต์และโครงการที่เกิดขึ้นจากการทำงาน ส่งเสริมให้เกิดรายได้หรือลาภผล เนื่องจากดาวการเงินในช่วงจังหวะนี้กุมตัวหรือกุมดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ แต่รายได้เนี่ยอย่างที่บอกก็จะมาจากโปรเจกต์การทำงานหรือโครงการที่ทำไว้นะครับ อาจจะเป็นที่ผ่านมาหรือต้นเดือนหรือต้นปีนะครับ รายได้จะเข้ามาอยู่ในช่วงนี้ แต่ด้วยในปลายสัปดาห์ดาวการเงินมีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่จะมีเรื่องของการใช้เงินหรือแจกจ่ายนะครับญาติพี่น้องหรือการติดต่อสื่อสารหรือเพื่อในวงสังคมนะครับ การงานนะครับ ในส่วนของท่านที่ทำงานประจำการทำงานนี้ก็จะปกติค่อนข้างราบรื่นบริหารจัดการในส่วนการทำงาน ความรับผิดชอบส่วนตัวจะลื่นไหลไม่ติดขัดปัญหานะครับ แต่สำหรับท่านที่ทำกิจการส่วนตัวนะครับ หรือทำงานเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย การที่จะ บุกเบิกหรือทำกิจการใหม่ในช่วงนี้ หรือต้องการที่จะมีหุ้นส่วนในช่วงนี้ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ หรือสามารถที่จะเปิดโปรเจกต์โครงการใหม่ๆได้อย่างง่ายดายและก็ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านมุ่งมั่นและตั้งใจทำในช่วงนี้วางแผนให้เรียบร้อยให้รอบคอบรับรองประสบความสำเร็จครับผม เสริมมงคลนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารในรอบสัปดาห์นี้ อาจารย์แนะนำนะครับ บูชาเทพพระอังคารนะครับ เพื่อเสริมในเรื่องของความมั่นคงให้กับดวงชะตา ความเข้มแข็งสุขภาพ แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของการทำงาน และเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและความรักนะครับ อาจารย์แนะนำทาสุดยอดสีผึ้งพระคลังมหาสมบัตินะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล เสริมในการเจรจา เสริมในการพูดคุยในเรื่องของความรักการงานของท่านให้โดดเด่นครับผม ความรักนะครับ ความรักของคนที่มีคู่ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรร่วมกันในเรื่องใหญ่ๆ เช่นอาจจะอยากจะซื้อบ้านหรือซื้อรถหรือ ตัดสินใจที่จะไปท่องเที่ยวหรือตั้งโปรแกรมเพื่อที่จะไปเที่ยวด้วยกันช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับในการที่จะวางแผนร่วมกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการสื่อสารคำพูดการเจรจาการพูดกันเนาะนะครับลิ้นกับฟันคุยกันแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน สำหรับคนโสดนะครับ คนที่เข้ามาในช่วงนี้นี่ก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวในแวดวงการทำงานของเรานะครับ ลองมองดูคนใกล้ตัวที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาหรือช่วย ดูในเรื่องของการงานนะครับ อาจจะเป็นคนคนนั้นที่ใช่สำหรับเราก็ได้ครับ สำหรับสุขภาพนะครับในช่วงนี้ท่านที่เกิดวันอังคารเอง ดาวประจำตัวของท่านมาจากภพเรือนที่เป็นเรื่องของสุขภาพดังนั้นนะครับ ให้ดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่หักโหมนะครับ หาเวลาพักผ่อนออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ไปหาพักผ่อนในที่ที่อากาศบริสุทธิ์นะครับ อาจจะช่วยในเรื่องของสุขภาพให้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจดีขึ้นก็ได้ในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะครับ